La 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 la, la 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 la, la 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 la. Time for milk, time for milk. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Time for milk, time for milk.
Hi student, how are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ teacher บุญถมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลขค่ะ จะพาเด็กๆไปนับตัวเลข1ถึง10 นะคะ 1 to 10 กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราต้องไปทำอะไรกันก่อน ใครตอบ teacher ได้คะ ถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยเก่งมากๆ เราต้องไป converse กันก่อนนะคะ วันนี้เป็นคำใหม่แล้ว เด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
Week 7 and 8.
Excuse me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  ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ เด็กๆลองฝึกพูดดูนะคะ ที่เด็กๆ converse ไปเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือลับสมองนั่นเอง First of all, it's time to do a brain wave. ลับสมองกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? โอเค ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Let's go ไปเลยค่ะ First of all, it's time to do a brain wave. เริ่มแรกคือการลับสมอง เด็กๆสังเกตดูรูปภาพแล้วตอบคำถามนะคะ เด็กๆสังเกตดูเด็กที่กำลังออกกำลังกายที่สนามนะคะว่าเขามีทั้งหมดกี่คน เริ่มเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วตอบคำถามพร้อมๆกันค่ะ นั่นก็คือ 5 คนนั่นเอง ถูกต้องนะคะ เอาดาวคนเก่งไปเลยค่ะ วันนี้ teacher พาเด็กๆขึ้นมาอยู่ที่ไหนคะ ใช่ค่ะ พาเด็กขึ้นมาอยู่บนท้องฟ้า โอ้โห มีก้อนเมฆ มีดอกบัวลอยสวยงามมากๆเลย teacher จะพาเด็กๆขึ้นมาอยู่ที่สูงๆ เพราะอะไรคะ เราจะขึ้นมานับนกกันค่ะ เพราะว่านกเขาบินอยู่บนท้องฟ้าสูงไงคะ ก็เลยต้องตามเขาขึ้นมา พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วช่วย teacher นับด้วยนะคะโอ้นกมาค่ะ ช่วยนับเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ เลข1 one 1เลข2 two 2เลข3 three 3เลข4 four 4เลข5 five 5เลข6 six 6เลข7 seven 7เลข8 eight 8เลข9 nine 9สุดท้าย เลข10 ten 10เด็กๆหยิบหนังสือหนูน้อยคนเก่งขึ้นมานะคะ เล่มนี้เล่มเดิมค่ะ แล้วให้เด็กๆ Open your book เปิดหนังสือไปที่หน้า 26 หน้าที่ 26 นะคะ เจอหรือยังคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ รูปภาพที่มีจำนวนเท่ากับตัวเลขให้ถูกต้อง เด็กๆดูตัวอย่างของ teacher นะคะ มีเต่าอยู่ 3 ตัว ก็ต้องคู่กับเลขอะไรคะ ใช่ค่ะ ก็ต้องคู่กับเลข 3 นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว ระบายสีด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การบ้านไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครทำเสร็จแล้วส่งมา teacher ตรวจด้วยนะคะ teacher จะรอดูค่ะ หยุดอยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกนอกบ้านอย่าลืมสวมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สวมแมสนั่นเอง เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ